หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักนิติธรรมคือหัวใจสำคัญที่โครงการกยศเป็นหนี้ได้ใช้หนี้เป็นนำมาปรับใช้เพื่อแก้ปัญหาทางการเงิน รวมถึงการชำระคืนหนี้กยศ
เราก็ได้ประยุกต์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาใช้ในการดำเนินโครงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักการ 2 3 4 ด้านความรู้ เรานักศึกษาเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มีความแม่นยำหรือความรู้ในเรื่องของความรู้ทางการเงินมากนะคะ เด็กๆเขาก็จะมีการค้นคว้านะคะ ขอความรู้จากผู้รู้ก็คือได้พี่เลี้ยงจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ มาให้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ มีการค้นคว้าความรู้จากแหล่งอื่นๆนะคะ คุณธรรมนะคะ แน่นอนเขามีความอดทนสูงมากนะคะ ในการที่มาทำโครงการนะคะ มีความเสียสละ มีความสามัคคีนะคะ ซึ่งเพราะว่าเด็ก 5 คนที่ทำโครงการเนี่ยมาจากต่างสาขานะคะ ซึ่งเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่ว่ายังไม่ได้สนิทหรือผูกพันกันมาก พอเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็ถือว่าเขาสนิทสนมกันมากขึ้น มีความสามัคคีกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ก็คือผู้รวมก็คือเขาประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินโครงการทั้งตัวของเด็กที่ทำโครงการเอง แล้วก็เด็กที่เข้าร่วมโครงการค่ะ
ตอนนั้นอะที่หนูยังไม่เข้ามาร่วมโครงการหนูไม่รู้จักการออมเงินหรือว่าออมเงินแต่มันก็ไม่ได้ถึงเป้าหมายที่หนูต้องการนะคะเพราะว่าหนูไม่เคยลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายดูว่าแต่ละวันหนูใช้อะไรบ้าง พอหนูได้เข้าโครงการนี้หนูก็รู้ว่าการที่หนูใช้เงินแบบซื้อของไม่จำเป็นนะคะมันสิ้นเปลืองมากแล้วหนูก็มาทำบัญชีรายรับรายจ่ายว่าวันนี้หนูใช้อะไรไปบ้างแล้วส่วนที่หนูที่ซื้อไปมันไม่จำเป็นหนูก็ไม่ได้ซื้อแล้วอะค่ะ เพราะว่าแต่ละวันที่สมมติว่าหนูใช้วันละ100แล้วหนูก็จะเก็บ20ค่ะ หนูสามารถไปบอกน้องหรือบอกพี่ได้ค่ะว่าการที่เราออมหรือว่าทำบัญชีรายรับรายจ่ายมันมีผลต่อเรามากเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราไม่มีเงินหรือว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วย มันต้องเอาเงินส่วนนี้เป็นไปเพื่อรักษาตัวเองค่ะ
แล้วมีการไปหารายได้เสริมเข้ามาเป็นทุนออมในชีวิตด้วยไหมคะ
มีค่ะ
ทำอะไร
ทำงานเซเว่นค่ะ
ทำยังไงเล่าให้ฟัง
คือช่วงปิดเทอมใช่ไหมคะ2 เดือนหนูไปทำเซเว่นเป็นพาร์ทไทม์ค่ะทำงาน 9 ชั่วโมง พอหนูเปิดเทอมมาหนูก็ไปขอผู้จัดการร้านลงเสาร์อาทิตย์ค่ะทำวันละ 5 ชั่วโมงค่ะ ได้วันละ 200 กว่าบาทค่ะ